สวัสดีครับ 15:20 น.ของวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาฝากเพื่อนๆกัน พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนครับ เริ่มจากดูหน้าพระก่อนเลย หน้าพระหรือเศียรพระเนี่ยจะต้องเป็นผิวเขาเรียกเป็น ผลมะตูม เห็นไหมครับ เป็นเห็นผลมะตูมไหมครับ พิมพ์นี้จะต้องเห็นลำคอครับ หลังจากหน้าพระปุ๊บก็ต้องเห็นลำคอ องค์นี้จะเห็นชัดเลยว่าลำคอนี่เป็นลำคอสวยงามมากครับ ชัดเจน ส่วนเกศนี่ทะลุซุ้มแน่นอนครับพิมพ์ที่ 4 หรือพิมพ์ดีเนี่ยเกศนี่จะทะลุซุ้มขึ้นไป ส่วน ทางด้านซ้ายของหน้าจอหรือขวาขององค์พระเนี่ยครับผมจะอธิบายอาจจะให้เห็นเส้น ที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนาคือเส้นขอบพิมพ์หรือขอบกระจก ก็แล้วแต่อาจารย์ท่านหนึ่งท่านใดท่านหนึ่งจะเรียกให้มันตรงกันนะครับแต่ผมเรียกว่าเส้นวาสนา เส้นนี้จะเป็นตรงนี้ครับดูให้ดีครับ อันนี้จะเป็นเส้นแบบนี้เลย พระที่มีความแท้หรือพระที่มีความเที่ยงตรงแล้วในเรื่องของแม่พิมพ์เนี่ยครับมันจะเป็นอะไรที่ตรงกันอยู่หลายส่วน จะเห็นได้ชัดเลยว่า ความตรงกันในเรื่องของพิมพ์ ความตรงกันในเรื่องของความลึก ความตรงกันในเรื่องของความคมชัด ความตรงกันในเรื่องของรายละเอียดยิบย่อย ความตรงกันในเรื่องของ มวลสาร ความตรงกันในเรื่องของส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยสำคัญ เนี่ยครับเส้นโดยขอบฝั่งขวาฝั่งซ้ายขององค์พระหรือฝั่งขวาข้างหน้าจอนี้จะมีอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้จะวิ่งจากขอบกระจกด้านบน แล้วก็จะมาหายอยู่ในระหว่างข้อศอก อันนี้ต้องดูให้ชัดเจนครับ เพราะว่าพระที่มีเขาทำเลียนแบบก็จะสามารถทำตรงนี้เหมือนกัน ทีนี้ความลึกของช่องอกครับผมให้ดูความลึกของช่องอกทั้งสองข้าง อันนี้เป็นแสงทั่วไปนะครับเป็นแสงธรรมชาติทั่วไป ไม่ได้ถึงกับ ใช้แสงพระอาทิตย์ เพราะว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ถ่ายในเวลาบ่าย 3 โมงก็ถือว่าเป็นเวลาที่มีแสงพอสมควร อันนี้เป็นความภาคภูมิใจครับเพื่อนๆเวลาที่ผมได้รีวิวพระเนี่ยผมก็ หนึ่งผมก็ได้ดูได้เกิดความชำนาญมากขึ้น ก็อย่าไปเชื่อเซียนนะครับ ที่บอกว่าถ้าคุณไม่ได้ดูพระแท้คุณไม่มีทางรู้จักพระแท้ อันนี้เป็นโวหารครับ ผมไม่เคยเห็น หนังจีนเรื่องไหนที่พระเอกมันอยู่ดีมันไปจับกระบี่อิงฟ้ามาแล้วมาฝึกคนทุกคนจะต้องฝึกจากกระบี่ไม้ทั้งนั้นแหละครับ เราอย่าไปท้อใจครับ เราก็ซื้อผ้าแบบไหนมามีปัญญาซื้อได้แค่ไหนซื้อมา แล้วก็เริ่มดูตั้งแต่ ราคา300จนถึง30 ล้านนะ ใช่ไหมครับ ดูไปเรื่อยๆก็อย่าไปท้อใจ อันนี้ผมฝากเป็นกำลังใจนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ยัง บางทีจะเขวตามคำพูดของคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีภูมิต้านทานนิดนึงครับ มีศรัทธานิดนึง อันนี้ผมให้ดูทางด้านหน้าด้านหลังครบถ้วนเราจะเห็นความงดงามนะครับพอเราจะเห็นความถูกต้องของพิมพ์ เราจะเห็นความถูกต้องของเนื้อเราจะเห็นความถูกต้องของ องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมด ทุกคลิปผมจะทำ5นาที3นาทีครับ ทุกคลิปผมจะทำ5นาที3นาทีเพื่อไม่ให้ยาวจนเกินไปปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ